สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน Hello everyone กลับมาพบพ้อแซ่บนัวกับช่องครัวบ้านติ๊ก คือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้อง วันนี้ขอเสนอเมนูแหนมผัดไข่โบโลนา Today I would like to present how to cook Stir Fried Sour Pork Sausage with Egg and Bologna สิมีวิธีการเฮ็ดแบบใดก็ไปเบิ่งพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ หวังว่าสิเป็นไอเดียให้พี่น้องนี่ลองเอาไปเฮ็ดกินเบิ่ง ขอให้มีความสุขในการเฮ็ดกับข้าวและได้กินฝีมือแซ่บๆของเจ้าของเด้อค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. Please subscribe. Have a nice day. Take care.